สวัสดีท่านผู้ชม พบกันอีกครั้งนะครับทางช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมนะวันนี้เรามาโค้งสุดท้าย วันนี้เป็นวันที่สิบห้าแล้วนะท่านผู้ชมนะพรุ่งนี้ก็สลากกินแบ่งออกแล้วนะท่านผู้ชม เรามาโค้งสุดท้ายอยู่กับแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะส่วนตัวแอดมินเองก็จุดธูปขอพรนะท่านผู้ชม กับแม่ตะเคียนทองที่นี่ไว้แล้วเนาะจุดธูปเสี่ยงทายเนาะ เดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งเราจะเข้าไปดู ธูปที่แอดมินจุดไว้นะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเรามาดูบรรยากาศรอบๆที่นี่กันก่อนนะท่านผู้ชม หากคุณชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะ แม่ตะเคียนทองที่นี่ก็สมบูรณ์มากๆนะท่านผู้ชม สมบูรณ์มากเนาะแต่ว่าหลังคายังไม่มีนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวรอให้แอดมินถูกรางวัลที่หนึ่งก่อนแอดมินจะมาช่วยทำ เพราะว่าไม่มีที่บังแดดบังลมบังฝนเลยนะท่านผู้ชม บรรยากาศที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ ยามเช้าแบบนี้เนาะเก้าโมงกว่าๆนะท่านผู้ชม ความสวยงามยังคงมีอยู่ที่นี่นะพร้อมทั้งความศักดิ์สิทธิ์ของแม่ตะเคียนทองที่นี่เนาะ ใครที่ผ่านไปผ่านมาก็อย่าลืมนะท่านผู้ชมแวะมาทำบุญที่นี่เนาะมาขอพรกับแม่ตะเคียนทองเนาะ แม่ตะเคียนทองท่านก็ใจดีนะท่านผู้ชม ก็อย่าลืมมาขอพรขอ ความเป็นสิริมงคลเนาะกับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ บรรยากาศร่มรื่นดีจริงๆนะท่านผู้ชมตอนนี้เนาะยามเช้าตรู่แบบนี้ ต้นไม้ก็เขียวขจีกันเลยนะท่านผู้ชมเพราะว่าย่างเข้าหน้าฝนกันแล้วเนาะ ทุกๆสิ่งทุกๆอย่างมองไปก็สวยงามอย่างยิ่งนะท่านผู้ชม สำหรับที่นี่นะท่านผู้ชมเนาะ กับบรรยากาศยามเช้าตรู่แบบนี้สวยๆนะท่านผู้ชมทางช่อง เลขเด็ดคนดวงเฮงนะท่านผู้ชมเนาะที่นำมาฝากท่านผู้ชมนะท่านผู้ชมสำหรับเช้านี้เนาะเดี๋ยวเราเข้าเดี๋ยวเราจะเข้าไปดู ตัวเลขกับธูปที่แอดมินจุดไว้ด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเดินทางไปกับแอดมินเนาะ เดี๋ยวไปดูที่ว่าเลขธูปวันนี้เราจะได้ตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม เรามาโค้งสุดท้ายอยู่ที่บ้านขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ กับแม่ตะเคียนทองที่นี่นะท่านผู้ชม พรุ่งนี้ก็ขอให้ เอฟ ซี ของแอดมินเนาะก็ถูกหวย รวยกันใหญ่เลยนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับในวันพรุ่งนี้เนาะก็ขอให้รวยๆกันเลยนะท่านผู้ชม แอดมินก็อวยพรให้เนาะขอให้ทุกๆท่านเนาะ ที่เข้ามาดูคลิปในของแอดมินของวันนี้เนาะ ก็จงประสบแต่โชคดีเนาะแล้วก็มีความสุขกันมากๆมีความรักที่สมหวังนะท่านผู้ชมเนาะ มีเงินมีทองใช้จ่ายกันนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอลุ้นนะท่านผู้ชมเนาะว่าเราจะได้ตัวเลขตัวไหนสำหรับวันนี้นะท่านผู้ชมเนาะเรามาโค้งสุดท้ายกันที่นี่กับแม่ตะเคียนทองที่วัดบ้านขามน้อยนะท่านผู้ชมเนาะ เดี๋ยวมารอลุ้นด้วยกันนะครับวันนี้เนาะทั้งสามตัวจะเป็นตัวเลขตัวอะไรนะท่านผู้ชม เดี๋ยวมารอดูด้วยกันนะท่านผู้ชมเนาะด้านบนเป็นเลขสี่นะท่านผู้ชม ตัวเลขที่ออกมานะท่านผู้ชมเนาะเป็นเลขสี่นะเดี๋ยวมารอดูตัวที่สองที่สามด้วยกันนะท่านผู้ชมว่าจะเป็นตัวเลขตัวไหนนะท่านผู้ชมเนาะ ค่อยๆติดตามกันไปนะท่านผู้ชม ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะท่านผู้ชมนะหากคุณชอบคลิปนี้เนาะ ออกมาครบกันแล้วนะท่านผู้ชมเนาะสำหรับตัวเลขสี่สามศูนย์นะท่านผู้ชมเนาะ สี่สามสามสี่สามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะท่านผู้ชม ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กด ซับสไครบ์ กดแชร์ให้ทางช่องของเราพบกันบนช่องเลขเด็ดคนดวงเฮงสำหรับตัวเลขนะท่านผู้ชมเนาะออกมาครบแล้วเนาะสี่สามศูนย์นะท่านผู้ชม สี่สามสามสี่สามศูนย์ศูนย์สามสี่ศูนย์ศูนย์สี่นะท่านผู้ชมเนาะ ก่อนจากกันไปอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะท่านผู้ชมเนาะเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กับแอดมินเทพณัฐกรสำหรับคลิปนี้เราคงจะบอกท่านผู้ชมว่าสวัสดีครับ